เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไรบิว
คาซีทอะสิมันหล่นจากแท็กซี่อะดูสิพังหมดแล้วเนี่ย
บิวดิ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นโดนฉุดอะ ตั้มคะเราต้องช่วยเขานะคะ
เฮ้ยคุณ เป็นไรไหมครับเนี่ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย แกจะเอาเมียฉันไปไหนวะ คุณไม่ต้องมาห่วงผม ไปช่วยเมียผมก่อน
งั้นเราไปด้วยกันมาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ย โอ๊ย คุณผมไปไม่ไหวอ่ะ หัวใจผม โอ๊ย ผมเป็นโรคหัวใจตื่นเต้นมากไม่ได้ คุณรีบไปช่วยเมียผมก่อน ผมไหวละ
ตั้มคะเร็วเข้าค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถก่อน เฮ้ยบิว มันอยู่นู่น
อย่าขับเข้าไปใกล้มากนะคะเดี๋ยวมันรู้ตัว
เฮ้ยบิว รถมันจอดพอดีเลยอะเอาไงดี
เดี๋ยวฉันจะลงไปถ่วงเวลามันเองค่ะ คุณก็หาวิธีแอบขึ้นไปบนแท็กซี่ให้ได้นะคะเราเนี่ยจะได้รู้จุดหมายปลายทางของมัน
โอเค ตามนั้นแล้วกัน บิว ระวังตัวด้วยนะบิว
ค่ะ
นี่คุณลงมาคุยกันหน่อยสิ
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยมายืนขวางรถผมทำไม ดูดิครับมันยังไม่หลบไปอีก
ลงมาลงมาเลย
เอาไงดีครับคุณ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราลงไปด้วยกันนะ แล้วก็ถามมันว่ามันต้องการอะไร ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย พวกเราไม่ต้องกลัวเลย เรามีผู้ชายทั้งสองคน
จริงของคุณ คุณมายืนขวางหน้ารถผมทำไมเนี่ยคุณต้องการอะไร
ก็คุณทำคาร์ซีทลูกฉันพังอ่ะคุณต้องชดใช้
ฮะ คาซีทอะไรวะ
โอ้ยก็เมื่อกี้ฉันนั่งรถคุณมาฉันยังเอาของไม่หมดเลยแล้วคุณก็ขับรถออกไปอ่ะฉันวางคาร์ซีทไว้ที่ท้ายกระโปรงหลังอ่ะแล้วมันก็หล่นแล้วก็พังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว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  คุณเนี่ยวางของไม่เป็นที่เองคุณจะมาโทษผมแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย ไม่รู้แหละลูกฉันไม่มีคาร์ซีทใช้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่คุณ คุณไม่รอบคอบเองนะ นี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย
เออคุณพูดถูกฉันผิดเองอะฉันไม่คิดค่าเสียหายคุณก็ได้ คุณรีบขึ้นรถไปปะก่อนที่ฉันเปลี่ยนใจไปสิ
ไปเรารีบไปกันเถอะ เสียเวลามามากพอแล้ว รีบไปเถอะครับ ผมอยากกลับบ้านแล้วอะ
บิวเหรอ ตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะ คุณฟังผมไม่ดีนะ โจรเนี่ยมันสั่งให้คนขับแท็กซี่ขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป คุณรีบตามมานะบิวอย่าให้หลงนะ บิว คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าบิว คุณได้ยินผมไหม บิว ทำไมคุณไม่ตอบเลยอะเฮ้ย แบตมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เวนเอ้ยเราจะติดต่อบิวยังไงวะเนี่ย
โอ้ย คุณได้เรื่องอะไรไหมครับ
ฉันเนี่ยวางแผนให้สามีฉันแอบขึ้นไปที่ท้ายรถแล้วก็โทรบอกทางกันอะ
โอ้ยคุณเก่งมากเลยอะ
แต่ว่าเราโทรคุยกันอยู่ดีๆอะก็ขาดการติดต่อไปเลยอะ
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่ขับรถตามไปล่ะครับ
ฉันขับอยู่ห่างๆเพราะว่ากลัวมันจะรู้แต่มันห่างเกินไปอะฉันก็เลยตามไม่ทัน
เฮ้ย เวรละ
แต่ว่าฉันได้ข้อมูลมานะสามีฉันบอกว่าโจรอ่ะมันให้คนขับแท็กซี่อ่ะขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณพอจะเดาออกไหมอ่ะว่ามันไปที่ไหน
เออ ผมไม่รู้หรอกครับ
โอ๊ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะถ้าสามีฉันเป็นอะไรไปอ่ะฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
เออเออ เอางี้นะ คุณคาดกับเขาตรงไหนอะ เราตามไปตรงนั้นก่อนบางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้ แล้วคุณก็พยายามโทรหาสามีของคุณไว้นะ บางทีที่มือถือมันตัดไปอาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้
จริงด้วยอ่ะ
งั้น เรารีบไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
โอ๊ย
ทำไมแบตมันต้องมาหมดตอนนี้ด้วยวะเนี่ย ทำยังไงดีวะ โอ้ย อ่ะ เฮ้ย สีเหรอ ได้การละ อย่างนี้บิวต้องเห็นแน่ๆ
ทำไงดีอ่ะเราต้องพลัดหลงกับเขาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณ ดูอะไรนี่ดิ
มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ผัวฉันต้องเป็นคนทำไว้แน่ๆเลยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะไป
<laughs> สีอยู่ตรงนี้ ต้องที่นี่แน่ๆเลยอะ
คุณเข้าไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมตามเข้าไป
เออ โอเค โอเค ตามนี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่แกเข้ามาได้ไงวะ
ก็ผมเห็นคุณฉุดผู้หญิงคนนี้มา
ฉุด ใครฉุดคะเอ่อผู้ชายคนนี้เป็นผัวฉันเองค่ะ
ก็ผมเห็นเขาเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบคุณนี่
โอ้โหคุณไปกันใหญ่แล้ว คืองี้ครับเมียผมเนี่ยเขาอยากจะอ้วก ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยปิดปากไว้ไม่ให้เขาอ้วกครับเรื่องก็แค่นี้เอง
จริงค่ะ ผัวฉันนี่แหละค่ะ ที่ช่วยฉันไว้ตั้งหาก
เดี๋ยวนะ นี่ผัวคุณถ้าถ้านี่ผัวคุณแล้ว ผู้ชายอีกคนเป็นใครอ่ะ
ผู้ชายคนไหนเหรอคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาอ้างว่าเป็นสามีคุณ แล้วเขาขอให้พวกผมเนี่ยมาช่วยคุณ นี่ผมถึงได้แอบตามคุณมานี่ไง
ผู้ชายที่ตัวอ้วนๆ หน้าตาขี้โกงขี้โกงหน่อยไหมคะ
แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเขาเป็นโรคหัวใจไม่ค่อยสบายด้วยครับ
ฉันว่าคุณโดนเขาหลอกแล้วล่ะค่ะ ก็มันนั่นแหละค่ะ ที่เป็นโจรโปะยาสลบฉัน ดีนะคะที่ผัวฉันเนี่ยมาช่วยไว้ทัน แล้วที่มันตอแหลว่ามันเป็นโรคหัวใจเนี่ย เพราะว่ามันโดนผัวฉันชกมาค่ะ
เดี๋ยวนะครับแล้วถ้าไอ้หมอนั่นเป็นโจร เฮ้ยแล้วเมียผมอะ ตอนนี้เมียผมอยู่กับไอ้โจรนั่นน่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
เดินไป อยู่ที่นี่ล่ะ และอย่าไปไหนด้วย อย่างนี้แหละ ถึงจะขายได้ราคาดี
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะบิว เจ็บตรงไหนไหม ไอหมอเนี่ยเป็นโจรตัวจริงบิว คุณผู้หญิงคนนี้เขาโดนมันโปะยาสลบมา
เอ่อแล้วคุณคนนี้ก็คือ
สามีตัวจริงของฉันเองค่ะ
นี่ เราช่วยคนผิดเหรอเนี่ย
ใช่สิ
หน่อยแกกล้าหลอกฉันเหรอไอ้สารเลว
บิว
เฮ้ย
เฮ้ย
โหแจ้งตำรวจเลยค่ะคนแบบเนี้ยต้องให้มันนอนคุกยาวๆ กล้ามาหลอกฉันได้ไงเจ็บใจจริง